ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะครับรับรองจะดีขึ้น
อาจารย์แล้วร้านอาหารนะคะ
เราส่งข่าว ร้านอาหารเดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารไปดู
นู่น ได้
ห้องน้ำ ทุกห้องควรจะมีรูปภาพที่มีสีเขียวหรือไม่ก็เอาต้นไม้หนึ่งต้นไปตั้งไว้ เพราะห้องน้ำคือหนี้สินครับต้องทำห้องน้ำตอนนี้สิบผมให้เป็นหนี้10 ล้านใช้เวลา2 ปีปีนึงบางคน6 เดือนหนี้ลดเนี่ยเพราะห้องน้ำน้ำในทางฮวงจุ้ยคือเงินทองนะครับ ห้องน้ำเนี่ยมันคือหนี้สินนะครับสังเกตห้องน้ำจะไม่ค่อยมีสีเขียว ใช่ไหมมันต้องไปดู
อ่ะขึ้นไปเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ คือถ้าอยู่ในห้องน้ำเนี่ยขอให้มีสีเขียวเช่น
เอาภาพมาติดก็ได้
มีต้นไม้
พี่โบขึ้นมาพี่โบ
ภาพไฟก็ได้ทำห้องน้ำกับทำที่ผมบอกแค่นี้แล้วผมจะให้ติดยัน
ห้องน้ำนี่คือเพิ่มสีเขียวเข้าไป
ใช่เพิ่มสีเขียวจะเป็นต้นไม้ก็ได้หรือว่าจะเป็นภาพ
ต้นไม้ อันนั้นเขียวได้ไหมคะ
มันน้อยไป มันเขียวมันน้อยไปแล้วจริงๆถ้าเป็นต้นไม้จริงจะกลับไปรูปภาพ
เออ
มันน้อยไปเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยสำคัญหนี้สิน ไม่ทำให้เรา เงิน NPL อ่ะเพราะสภาพไม่คล่อง
อืม
นะครับเพราะห้องน้ำแต่มันเขียวข้างนอกแต่ห้องน้ำมันคือหนี้สินตามหลักฮวงจุ้ยเตียงคือคลังทรัพย์นะครับเตียงโอเคแล้วแก้แค่ห้องน้ำนะเนี่ยไม่มีต้นไม้เลยมีสักต้นหนึ่งเป็นไม้ดอกก็จะดีเป็นไม้ดอกนะอัดไว้เดี๋ยวลงให้ดูเป็นไม้ดอกไม้ผล
ค่ะ กระหลง
แล้วก็ทำห้องน้ำแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว นะครับ มันจะมีคนพักเยอะแต่เงินไม่ค่อยเหลือ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่ครับ เงินไม่ค่อยเหลือนะครับ
พี่โบไปดูไฟ
เน้นไม้ดอกกับไม้ผลนะครับให้มีทุกห้องเลยแล้วก็ห้องน้ำเป็นสีเขียวน่าจะดี
ค่ะ ห้องน้ำเป็นสีเขียว
ดีแน่นอนนะครับ ห้องน้ำเป็นสีเขียวทำแค่นี้แหละเพราะว่าด้านในดีแล้วมันจะเสียแต่ด้านหน้าด้านหน้าผมจะให้ติดยันนะครับเอาไปติดตรงที่มองเห็นได้ชัดเจนมันจะมี2ที่ถูกไหมครับอันนี้เป็นยันในทางฮวงจุ้ยนะครับ กระจายกันติดนะครับเอาไปเคลือบก่อนนะครับ อันนี้เป็นยันมีเต็มสมบูรณ์เสมอเดี๋ยวให้พี่เขาส่งให้ร้านทองในเยาวราชทุกร้านจะใช้นะครับเขาเรียกว่าอักษรภาพที่จริง
โอ้โหเต็มเต็มเลยค่ะกล้อง
เอาไปเคลือบ แล้วติดไว้ในที่มองเห็นได้หรือไม่ก็เอาไปใส่กรอบรูป ถ้าเราไม่อยากจะติดใส่กรอบรูปด้วยกันอันนี้เป็นเซียนแปะนะครับเซียนแปะแล้วก็เอาไปเคลือบแล้วก็ติดน่าจะรู้จักนะครับเซียนแปะ เซียนแปะวัดสันเจ้านะฮะเซียนแปะลงสีนะครับส่วนนี้ก็เป็นรูปอันนี้เป็นโลโก้ผมนะฮะ1689เลขครบลกซิ่วไฉสิงเอียะอันนี้ก็เอาไปติดนะครับมันจะมีทั้งหมด5นะก็ติด ติด3กับ2ตรงไหนก็ได้มันมี2ที่ใช่ไหมที่เรารับ ติดหน้าเคาน์เตอร์
อันนี้ติดที่หน้าเคาน์เตอร์ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่หรือจะทำเป็นกรอบรูปก็ได้ครับ
ใส่ในกรอบ
ใส่กรอบรูปแล้วตั้งที่เคาน์เตอร์
ค่ะ แล้วอีกสองอันมาติด
ให้ลูกค้าเห็นน่ะ
ค่ะ
อีก2อันก็เหมือนกันก็ติดอีกที่หนึ่ง
ติดฝั่งนี้ก็ได้หลังอาหารนะคะ
ใช่ครับ ครับใส่กรอบรูป
ค่ะ
ให้ลูกค้าเขาเห็น
ค่ะ
นะครับเน้นเนี่ยของธุรกิจถูกไหมต้นไม้เยอะแต่ไม่ค่อยมีดอกไม้เนี่ยคุณจะมีต้นเข็มหน่อยเดียว ก็โอเคแล้วต้นเข็มมันน้อย นะคุณสังเกตดีๆรีสอร์ทโรงแรมใหญ่เขาจะมีดอกไม้เยอะอะไรอย่างนี้ได้แต่มันน้อยไป พื้นที่นะครับมันต้องมีไม้ดอกแล้วก็ไม้ผลด้วยธุรกิจเราถึงจะเหลือกำไร เก้าเส้นผูกที่ต้นส้ม มันควรมีดอกไม้ครับดอกไม้คือกำไร กำไรในธุรกิจถูกไหมดอกผลนะมีดอกไม้มีผลไม้
จะตกสระไหมเนาะ
ก็ไปหาซื้อต้นส้มมาปลูก
เดี๋ยว FC จะ
แต่เราไปดูมันไม่ค่อยดีต้องหาต้นแว่นแก้วมาปลูกครับ
แว่นแก้วเหรอคะ
ถ้าตรงข้างหน้าต้นแว่นแก้วมันมีไหมเดี๋ยวไปดูมันจะมีต้นแว่นแก้วมันไม่มีต้นไม้ปลูกมันดูรกน้ำตรงนั้นนะน้ำพุตรงนั้นสำคัญนะครับเพราะมันอยู่ตรงลานหมิงถาง
แค่กินน้ำมะพร้าว
เพราะเราลงมาตรงหมิงถางคือหน้ารีสอร์ทเราอะต้องจัดให้มันดีแล้วควรจัดตรงหน้ารีสอร์ทให้มันเป็นมุมถ่ายรูป มุมถ่ายรูปนะแล้วมีคนมาแล้วส่วนใหญ่มันจะให้มีดอก
พี่ไปวางแว่นไว้ตรงไหน
ขึ้นห้องค่ะ
อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ควรมีให้เยอะๆ
ค่ะ
สลานลมนี่วงกลมหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ถ้าหนู
ควรจะเอาดอกมะลิดอกอะไรมาโรยหน่อย เป็นรอยๆนะครับ เหมือนที่เขาเอาน้ำให้กินนะครับส่วนต้นไม้นะครับอะไรแตกหักต้องเอาออกหมดนะ เราต้องเอาออกหมดนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะอันนี้ใช้ได้อยู่แต่ถ้าเป็นวงกลมจะดีมากถ้ามีโอกาสได้ทำพื้นอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมันเป็นการเจริญเติบโตในธุรกิจก็ดีแต่ถ้าจะเป็นวงกลมเหมือนสำราญลม ถ้าเรามีโอกาสได้ทำทางเดินอีกควรเลือกที่มันเป็นวงกลม เพราะวงกลมคือธาตุโลหะคือเงินทองในทางฮวงจุ้ยอันนี้บางทีธุรกิจโตแต่เงินไม่เหลือถูกไหม
ค่ะ
คุยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นะ มันมีคนพักเยอะแต่เงินไม่เหลือ ชื่อเสียงดังเนี่ยผมไลฟ์สดดูมีเนี่ยบ้านดวงแก้วใช่ไหมบ้านดวงแก้วใช่ไหมเขาเห็นนะแต่เงินมันไม่ค่อยเหลือ นะครับถ้าอยากจะให้เงินเหลือเหมือนสลานลมนะครับบ้าน30 ล้านไปดูมา เขาจะทางเดินเขาจะเป็นวงกลมๆวงกลมคือธาตุโลหะคือเงินทองในทางฮวงจุ้ยแต่เราไม่ต้องเอาออกมันดีแต่เราเสริมเข้าไป ทำทางเดินให้เป็นวงกลมๆวงกลมๆ
อาจารย์คะ
ครับ
วงกลมที่อาจารย์บอกคือสื่อของเหรียญจีนด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเป็นเหรียญจีนก็ได้
ไม่ใช่หมายความว่ามันสื่อลักษณะทรง
ใช่มันสื่อถึงเหรียญจีนคือเงิน
อ๋อเลยเงินทอง
คือธาตุโลหะคือเงินทอง
ค่ะ
สรุปข้างหน้าเนี่ยฮวงจุ้ยไม่ดี นะแต่ด้านในฮวงจุ้ยดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ผมมีวิธีแก้ให้แล้วนะครับมันจะมียันของท่านปรมาจารย์ประตูแล้วก็เข้าตรงนี้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้มันก็ตัดพลังเขาเรียก X cross อย่างเงี้ยตัดพลังอันนี้ไม่ดีนะครับ
ต้องทึบเหรอคะ
ไม่ดี ต้องทึบควรเป็นประตูทึบนะครับ
อืม
แล้วก็ให้หาไฟ5สีมาติด เป็นโคมไฟ5ธาตุเดี๋ยวจะส่งรูปให้ปา ติดหน้ามันจะแก้ตรงนี้ได้นะกับติดยันเนี่ยยันอยู่นี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับสรุปคือเราไม่ต้องไปย้ายบันไดนะครับมันเสียเยอะนะครับแล้วหมิงถางไม่ดี
อันนี้ของใคร
ให้ไปกกอกทั้งหมดค่ะ
นะหมิงถางด้านใน
สี่อัน
สังเกตรีสอร์ทหมิงถางคือลานกว้างๆพอลงบันไดมามันก็ถึงห้องเลย
ของอาจารย์สองป้าแตนลุงพล
พอนึกออกไหมครับจริงๆมันต้องมีสังเกตโรงแรมใหญ่ๆเขาจะมีลานหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถไม่ว่าจะเป็นลานอะไร นะครับ จริงๆแค่นั้นอ่ะมันจะต้อง เนี่ย 3-4 ห้องแรกเนี่ยมันต้องไม่มีมันต้องเป็นลานกว้างๆแล้วเป็นที่แบบถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ยบ้านดวงแก้วรีสอร์ท คือลานมันแค่ลานหมิงถางสำคัญมาก นะครับด้านนอกด้านในนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปปรับอะไรเพราะว่าผมมียันของท่านปรมาจารย์มาแค่บอกให้รู้ไว้เท่านั้นเองส่วนน้ำต้องเต็มมันเต็มดีอยู่แล้วนะครับแล้วการวางตุ๊กตาเขาเรียกสิ่งที่ฮวงจุ้ยคือการจัดฮวงจุ้ยด้านใน
อะไรล่ะ
ควรวางอย่างน้อย3มันจะแทนความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างกระต่ายอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าแตกเอาทิ้งเลย
เดินก่อนสิ
นะครับกระต่ายอย่างเงี้ยมันต้องมี3อันถ้าไปสังเกตรีสอร์ทถ้าไปเที่ยวต้องมีตัวลูกตัวแม่3ในทางฮวงจุ้ยแปลว่าได้เกิดได้มีผมสังเกตดูแต่ละที่เนี่ยจะมีตัวเดียวหมดเลย นะครับไม่ว่าคาควายไม่ว่าช้างช้างตัวนั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูนะกระต่ายอย่างเงี้ยถ้าแตกเอาทิ้งนะครับต้องเอามาไว้ด้วยกัน นะควรจะ3หรือ2แต่3จะดีสุดจะมีพ่อแม่ลูก เวลาเขาจะมาพักเพราะว่าความสัมพันธ์เราไม่ดีตรงบันไดนะเรามาแก้ด้วยตรงเนี้ยได้ นะครับสามตัวพ่อแม่ลูก ง่ายๆเบื้องต้นไปก่อน
เฮ้ย
นะครับ
ไม้ของเจดีเอามากันยัง
ก็
นะคะให้เขาดูช่วยกันนะ
มีไมค์ให้ไหม มา
มีไมโครโฟนไมค์ทองคำฉันไปไหนอะ
เนี่ย นะครับ
ไมค์ทองคำไปไหนวะ
ก็ อันนี้เป็นฮวงจุ้ยจักรพรรดินะครับเป็นฮวงจุ้ยจักรพรรดิก็
เดี๋ยวอัดให้ก็ได้ฟังเลยเดี๋ยวอัดให้เดี๋ยวอัดให้
อันนี้สร้างก่อนตั้งแต่สร้างตึกนี้จะไม่ค่อยมีลูกค้าถูกไหมนะครับไม่ค่อยมีลูกค้าตึกนี้นะครับก็เป็น เขาเรียกโดนบังหมดเลย นะครับในทางฮวงจุ้ยต้องหมิงถางต้องกว้างหมิงถางคือลานข้างหน้า นะครับลานเขาเรียกลานรับทรัพย์นะอำนาจบารมีลูกค้ากับลานด้านในนะครับซึ่งอันเนี้ยไม่มีลานด้านในเลยถูกไหมเปิดประตูเข้ามาเนี่ยแคบเลยนะครับด้านหน้าแต่ก่อนมีที่พอมีลูกค้าเข้าเพราะว่ามันยังไม่มีตึกนี้พอโดนตึกนี้เข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วโดนโค้งลงศพของเขาด้วยยกฮวงจุ้ยในที่มองเห็นแต่มันจะเป็นโค้งอย่างนั้นนะครับแพนกล้องไป ไม่ต้องใช้ไม้ใช้ นะแพนกล้องไปมันจะเป็นโค้งลงศพนะครับมันเป็นอัปมงคลในทางฮวงจุ้ยแล้วมันโดนพิฆาตเสาไฟ นะน่าจะเคยได้ยินถูกไหมครับเนี่ยเขาโดนพิฆาตเสาไฟแล้วสายใยอย่างเงี้ยนะครับ
เสาแบบ
เขาเรียกหนอนสวรรค์
ผมนะตัวสุดท้าย
จริงๆผมเรียกมันว่าหนอนนรกเพราะมันไม่ดี
เออ เพชร
นะมันสายไฟระยงระยางอย่างเงี้ยนะมันเป็นอัปมงคล
หมดยังหมดยัง
นะครับแต่แก้ได้นะผมเอา
ไม่มันมีไอ้นั่น
มันมียันปรับแก้ในทางแล้วตรงนี้คือที่ต้อนรับลูกค้าถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันจะเดินขึ้นสองทางมันจะเกิดความแตกแยกคนมาพักบางทีมีทะเลาะกันในนี้ก็มีใช่ไหมผัวเมียนะมันจะเหมือนตึกไทยคู่ฟ้ามันจะมีทางขึ้นสองทาง นะครับซึ่งมันผิดฮวงจุ้ย นะมะพะทะกายวาจาจิตังอจังวันทานาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังหังวันทานาคาธิปดีองค์ปู่พระราธิจิตนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทราองค์ปู่เพชรพระนาคราชและองค์พ่อปู่พญานาคทุกๆพระองค์วิสุทธิเทวาปูเช มิ
สาธุครับ ขอให้ไว้ด้วย
นะครับ ลูกสาวบอกป้าทำไมไม่ตายวะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างบนเนาะ กายวาจาจิตตังหังวันทานาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังหังวันทานาคาธิปดีองค์พ่อแม่ย่าศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ
ขนลุกทั้งตัวเลย
มีปูด้วยนะดูนะเก็บดีๆนะครับให้ปลาให้นะ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
จะสบายไม่ค่อยลำบากจะมีปีวัวปีมะโรงปีแพะแล้วก็ปีหมา
ขนลุกนะ เป็นไง โชคดีที่ได้เจอกันแล้วนะโบนะเออเออเออ
หาหมาอีกตัวหนึ่ง
ดีมาก
ครับครับ
ไม่ใช่สัตว์หรือกระทำการทุจริตก่อให้เกิดความเดือดร้อนส่วนรวมจงหยุดการกระทำนั้นเสียโดยเร็วก่อนที่กูจะสังหารผ่านสิ้นทั้งโคตรให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยามอันเป็นที่รักของกูตราบใดที่คำว่าอาภากรยังยืนหยัดอยู่ในโลกกูจะรักษาแผ่นดินสยามของกูลูกหลานทั้งหลายแผ่นดินให้เรากำเนิดมาแผ่นดินใดที่ให้ที่ซุกหัวนอนให้ความร่มเย็นเป็นสุขมิให้อนาคตร้อนใจจงซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้น
สาธุสาธุสาธุ
ผมมีลูก